ที่6ตามตารางการแข่งขันครับในเมื่อเรือศึกศักดิ์ศรีครับเมื่อเรือจากจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าเมืองดอกบัวมาเจอกันที่สนามกลางอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์มาดูซิว่าจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือเจ้าขุนทองไอ้หนุ่มไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจากเมืองดอกบัว จากคู่นี้จะเป็นหน้าที่ของ เขาวงนาวานะครับกับขุนทองประเภทเรือยาวจิ๋วนะครับ12 ฝีพาย
เรือทั้งสองลำลงพายครับ นิ่งแล้วครับ
อีกแล้ว
นิ่งแล้วครับ นิ่งแล้ว
ออก มาแล้วออกมาแล้วครับพี่น้องน้ำแตกกระจุยกระจายไหลเรือออกมาจากต้นทุนครับคู่นี้เป็นคู่ที่6ตามตารางการแข่งขันครับในเมื่อเรือศึกศักดิ์ศรีครับเมื่อเรือจากจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าเมืองดอกบัวมาเจอกันที่สนามกลางอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์มาดูซิว่าจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือเจ้าขุนทองไอ้หนุ่มไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีมาเจอกับคนบ้านใกล้เรือนเคียงของพี่น้องชาววัดบ้านหนองขอนในนามของธิดากระดิ่งทองมาดูซิว่ากระดิ่งทองจะทำอะไรในนามของเจ้าขุนทองได้ไม่น้อยในเมื่อเปิดไปพายมาน้ำแตกกระจุยกระจายไปฟ้องแตกแรงงานมาแบบนี้หัวพายไหนเปิดระเบิดเถิดเทิงมาเจอแรงลมแบบนี้ไม่มีใครยอมใครเอาละไว้กอดกันมาไล่กันมามาดูซิว่ากระดิ่งทองจะมีทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันยังไม่รู้ยังบอกไม่ออกบอกไม่ได้ดูสิว่าล่องน้ำแดงคุณเอ๋ยคุณทองดูสิว่าเจ้าคุณทองไฟแรงแซงนี้ไม่ได้ดูสิว่าล่องน้ำมันเป็นน้ำเลือดที่ดาวนะกระดิ่งทองจะทำอะไรเจ้าคุณทองได้เลือดล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าคุณทองเจ้าคุณทองมาแล้วแต่ที่ผ่านระยะ300 เมตรแล้วดูสิว่าธิดากระดิ่งทองจะทำได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ระยะสุดท้ายว่าแล้วเจ้าขุนทองในท่าทีเริ่มสับมากระดิ่งทองกระดิ่งทองมา
กระดิ่งคุณทองกระดิ่งคุณทองกระดิ่งทอง
กระดิ่งทอง กระดิ่งขุนทองกระดิ่งขุนทองกระดิ่งขุนทองเข้า
เป็นไทย สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เดียวนะ ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับ ร่องน้ำแดงเจ้าขุนทองเป็นเรือชนะครับร่องน้ำแดงเจ้าขุนทองเป็นเรือชนะครับ
ยอดครับสุดยอดขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสอง